คุณกำลังทำอะไรครับ คุณทำอะไรอยู่ คุณชื่ออะไร
ช่วยชอบ
ชื่อแท้ชื่ออะไรครับ ชื่อจริง
มักวันกินหลาครับ
ฮะ
ก่อนกันหลา
ฮะ
ก่อนกันหลา
บักจะละ บักจะละ ชื่ออย่างก็
จอย
What is your name?
นะ ตังหลา
My name is First. เดี๋ยว What is your name? What is your name? My name is First เนี่ยเดี๋ยว What's your name? My name is First ไป ยอมบ่ยอมบ่